สวัสดีครับมาพบกับ AidinGamer เช่นเคยครับ
สวัสดีครับ
skill cooldown อยู่
ตายหนึ่ง
โอ้ย โอ้เงือดเลย ก็ตายง่ายแต่ แม่นอยู่
โอ้ย
skill cooldown อยู่
หัวแตก
โอ้
อ้ายิงไม่ตาย
เรียบร้อย
เย่
ระวังมันจ้องหัวไอ้ดินแล้วนะ นิ่งๆนิ่งๆมันมันย่องมามันย่องมา อือนั่นละไอ้ดินซ่า นั่นแล้วใส่มันเร็วๆจังซั่น อยู่ไสคือบ่ปาก
โอ้โห โอ้ย มันสูง รถตู้โมโห
เกี่ยวไหนกัน
มันมาแล้วมันมา
มันมาแล้วมันมาแล้วมันขังตัวหนึงไว้แล้ว
กิล cooldown อยู่
เย้ <laughs> ประตูซื้อสนั่น
เย็นใจเย็น อย่ายืนโพอย่ายืนโพนะ อดได้บ่ เดี๋ยวพอลุยไปนะ
กิล cooldown อยู่
เออ ตายระเบิด ตู้ตายเลย สำหรับคลิปนี้เราก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามครับ
That's right.
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
You think you can take me?
ขอบคุณครับ
You can't!
ขอบคุณครับ
หกต่อสี่
มา
อ่ะฮ่าฮ่า
ได้หลายคือเอา